เอาละครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับช่วง DIY ของผมนะ ในที่สุดวันนี้เราก็มาถึงอีกอัปเดตหนึ่งของโปรเจกต์ตัวนี้แล้ว ซึ่งจริงๆอ่ะ เหลืออีกข้อเดียวคือผมไม่สามารถรัน ROM 4 เมกะไบต์ได้นะ ถ้ารัน ROM 4 เมกะไบต์ได้เนี่ย ผมว่าโปรเจกต์นี้ผมจะถึงจุดๆละ แต่ตอนเนี้ยเอามาโชว์ให้ดูก่อนว่าเราทำสิ่งนี้สำเร็จแล้ว นะ ลดแสงลงหน่อยอ่ะ ชึบ นั่นก็คือ เลือกสักเกมหนึ่ง เอาเกมอะไรดี นี่ดีกว่า Legend of Zelda Oracle of Age คือจริงๆอ่ะ เกมนี้ผมติดปัญหามาพักหนึ่งละ คือถ้าเราไม่รันผ่าน BIOS ของ Game Boy Color มันจะไม่สามารถรันได้ และต่อให้รันใน BIOS ของ Game Boy Color มันก็จะ ไม่แสดงสี แต่ เวอร์ชันนี้ ในที่สุด เห็นไหม <laughs> เราทำให้มันแสดงสีได้แล้ว <laughs> ซึ่งเรา progress ตัวเนี้ยเราไปไกลกว่าตัวของ อีมูพื้นฐานก่อนหน้านี้แล้ว นะ ซึ่งก่อนหน้านี้เวอร์ชั่นที่ผมใช้เป็นของ UMakeTech เนี่ย UMakeTech ตัวนั้นเนี่ยได้แค่ขาวดำแล้ว ข้อด้อยเยอะมากนะ คือ ทั้งมันเป็นขาวดำทั้งจอใหญ่แล้วไม่เต็มจอ แต่เขาทำออกมาค่อนข้างดีในหลายๆโครงสร้างผมก็ไปอ่านมานะ แล้วตอนนี้ผมผนวกกับเวอร์ชั่นของ Peanut โดยตรงแล้ว แล้วเอามาแดดเข้ากับเวอร์ชั่นของไอ้ Redboard ที่เป็นคนเขียนคนแรกๆเลย แล้วไปดึง branch ที่มันเป็น Game Boy Color มาแล้วก็มาบิวเลย ผลที่ได้คือตอนนี้มันจะแสดงผล เม็ดสีได้ถูกต้อง และสามารถรันเกมที่ ก่อนหน้านี้รันไม่ได้อย่างไอ้ Oracle of Age นี่ อันนี้ขยับเข้ามาใกล้หน่อยจะดูได้ไหมเนี่ย ได้ปะวะโฟกัสตรงไหมอ่ะโฟกัสตรง นี่ อันนี้สีจะถูกต้องแล้วนะ และอีกเกมหนึ่งที่ผมดีใจมาก แล้วผมคงเป็นเกมหลักที่ผมเอามาเล่นในเครื่องนี้ นั่นก็คือ Dragon Quest Monster <laughs> คือทำมาทั้งหมดอะเพราะจะเล่น Dragon Quest Monster แต่ยังติดใจอยู่คือเล่น Dragon Quest Monster 2 ไม่ได้ นะ เดี๋ยวผมหาวิธีแพ็ค ROM ก่อน ตอนนี้มี 2 แนวทางที่ผมคิดอยู่คือ 1 Optimize Code ให้มันรัน 4 เมกะไบต์ได้ เพื่อให้มันเหลือเนื้อที่กับ 2 10 แม่ง <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าจะใช้ตัว zip นะ แล้วเวลารันเนี่ยก็คือ on file จาก zip แล้ว decode on file เลย เออซึ่งวิธีนี้กำลังคิดอยู่ว่าเป็นไปได้ไหม ก็ยังไม่ได้ดูว่าในเชิงโครงสร้างต้องแก้ยังไงนะ แต่อย่างที่บอกมันคือภาษา C ใด ๆ ก็ตามถ้ามันภาษา C อ่ะเดี๋ยวผมหาวิธีทำได้นะ แต่ การอัปเดตตัวนี้คงหายไปสักพักใหญ่ๆเลย เนื่องจากว่า ผมติดโปรเจกต์ อันนี้คือโดดงานมาทำเรื่อยๆไองานประจำที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้ก็นะเป็น solo project ซึ่งโหดพอควรเป็นทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์รุงรังมากไอ้เครื่องนี้เกิดจากไอ้โปรเจกต์นี้แหละ เออคือผมเขียน driver ของไอ้การ์ดจอนี้เสร็จก็เอามาทำเอาจอที่มันเหลือตรงนี้ เนี่ยจริงๆ ตัวนี้คือ proto นะของอีกโปรเจกต์หนึ่งยังไม่ได้ต่อเนี่ยสองตัวนี้คือ proto ของอีกโปรเจกต์หนึ่ง แต่ตอนนี้เอามาใส่เกมก่อน เครื่องเกมเสร็จก่อน แต่ไอตัวงานยังไม่เสร็จเลยนะ ก็ สมควรโดนประณาม จากลูกค้านะครับ อ่ะไม่เป็นไร อันนี้ก็เอามาโชว์ให้ดูว่าฉันทำเสร็จแล้วนะ แล้ว feature อื่นๆก็ยังอยู่ครบนะ เร่งแสงจึ๊ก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 เร่งเสียง นี่เร่งเสียง อ๋อตอนนี้นี่คือ ตัวเอกมันต้องเงียบก่อนนี่หว่า นี่เสียงก็จะดังขึ้น ปิดเสียงได้ด้วย นี่ อันนี้เสียงหายละ ลดเสียง อันนี้ frame skip ก็จะทำให้ลื่นขึ้นกว่าเดิม แต่จริงๆไม่ต้อง frame skip หรอก นะ ตัวนี้ปรับแสงเนาะ ตัวนี้ออกเกม นี่ ไอตัวที่เปลี่ยน palette อะถ้าอยู่ใน Game Boy Color ผมล็อกละ จะเปลี่ยน palette สีไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าระบบมันจะสวิตช์ไปใช้ของ Game Boy Color ทันทีเลย ก็ ถือว่าตัวนี้น่าจะเรียกว่า เป็นเวอร์ชันที่ผมพอใจแล้ว แล้วผมจะไม่แก้ละ จนกว่าผมหาวิธีอื่นที่ดีกว่าในการ compress ROM ได้นะ อันนั้นน่าจะเป็นเวอร์ชัน1.0 จริงๆ ตัวนี้นี่ผมตั้งให้เป็น 0.95 นะ ก็เอามาให้ดูว่าเรารัน Game Boy Color ได้แล้ว ซึ่งก็เป็นจุดที่เรียกว่าณตอนนี้ผมก็พอใจละ มันเล่นได้นะ อย่าง โปเกมอน ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เราทำเครื่องเกมมาก็ต้องใช้มันนะ แต่ในความเป็นจริงไงที่ผมเอามาโชว์ทั้งหมดเนี่ย คือเป็นเรียกว่าเป็น experiment phase เฉยๆนะ เอาจริงๆคือก็ไม่ได้นั่งเล่นหรอก <laughs> เพราะว่ามันเป็น ROM ไง ก็เลยแบบไม่รู้สึกว่าอยากเอามานั่งเล่น แต่ถ้าเป็น ROM ของเกมที่ผมเคยซื้อแผ่นแท้จริงๆก็เอามาเล่นอยู่นะ พวกโปเกมอนอะไรเงี้ยผมมีทุกตลับเลย <laughs> อันนั้นคงเล่นกับ Dragon Quest Monster อันเนี้ยต้องเล่นเพราะว่าซื้อมา นี่ กับ Zelda ผมติดอยู่3ซีรีส์นี่ เรียบร้อย นี่เราแก้ระบบสีมาละนี่ก็ให้ดูว่า ทุกอย่าง perfect นะ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ตึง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  นี่เราก็ได้เล่นเวอร์ชัน4แล้ว นี่ดูโปเกมอนเรามีสี <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ก็เอามาโชว์แค่นี้ก่อนว่า ตัว Game Boy Color ผมทำได้แล้วนะ และใต้คลิปนี้ ใต้ลิงก์นี้ก็จะมีแจก <laughs> อยู่แล้ว เพราะว่าคงไม่กักอะไรแหละ ใครอยากเอาไปทำต่อเป็นเครื่องเล่นเกมเล็กๆอย่างนี้ก็ไปทำเลยนะ ตัวนี้ยังไม่ทำต่อนะ ยังขี้เกียจอยู่ คือจริงๆก็เอามาใส่กรอบนี่แหละ แต่ว่าด้วยความติดงานงานยังไม่ได้ทำเลยอะต้องเข้าใจผมด้วยนะ <laughs> อันนี้คือของเล่นนะ โอเค งั้นสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย